ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ สองพันแปดสิบเอ็ด วันแรกของปีใหม่ทุกคนไปน้อมทักทายที่จวนอ๋องสู้ก่อนจากนั้นค่อยกลับมาดื่มชาที่วัง บรรดาพี่น้องสะใภ้ต่างก็มารวมตัวกันอาซี่ก็ตามสวีอีเข้าวังมาด้วยเพิ่งเข้าวังมาสวีอีก็ถูกฝ่าบาทเรียกให้ไปตกปลาทันทีนี่มันกลางฤดูหนาวนะมีปลาที่ไหนให้ตกด้วยหรือ ฝ่าบาทนี่ก็จริงๆเลยจนป่วยหนักขนาดนี้แล้วแท้ๆจะเดินเหินก็ยังแทบไม่ตรงทางยังอุตส่าห์ฝืนลากสังขารอันอ่อนแอแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยเจตจำนงที่แข็งแกร่งไปตกปลาอีก ลมหนาวพัดโชยหิมะที่ตกลงมาเมื่อสองสามวันก่อนจนบัดนี้ก็ยังไม่ละลายถูกข้ารับใช้ในวังกวาดไปกองรวมกันไว้อีกด้านหนึ่งขอบริมทางเดินสกปรกเล็กน้อยมีร่องรอยของเศษประทัดสีแดงกระจัดกระจายอยู่บนโคลนแต่กลับดูแล้วค่อนข้างงดงามมีศิลปะ สวีอีพอยุงฮ่องเต้ด้วยความที่เมื่อคืนนี้เขาร้องไห้จนน้ำมูกน้ำตาไหลอย่างหนักวันนี้ดวงตาของเขาจึงบวมเป่งเหมือนหนังตาปลาวันนี้เขาเข้าวังมาแต่เช้ารออยู่ข้างนอกเป็นเวลานานถูกลมหนาวพัดใส่จนใบหน้าแดงกับน้ำมูกเย็นเฉียบแทบจะจนกลายเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว อยู่เหวินเฮายื่นมือไปหลักเขาออกมีท่าทีรังเกียจเล็กน้อยในใจอดนึกทอดถอนใจไม่ได้สวีอีที่เป็นแบบนี้ รัชทายาทไม่มีทางเห็นเขาในสายตาแน่ๆไม่ใช่เรื่องที่เขาไม่มีความสามารถในการทำงานให้ดีแค่พูดเฉพาะปัญหาด้านความสะอาดอย่างเดียวก็ไม่ผ่านแล้ว สวีอีข้ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องพูดกับเจ้าจงเงี่ยหูแล้วตั้งใจฟังข้าให้ดี ข้าไม่ฟังสวีอีเริ่มรู้สึกว่าขอบตาร้อนเผาขึ้นมาอีกครั้งความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่อัดแน่นอยู่ภายในใจพลุ่งพล่านขึ้นมาระลอกแล้วระลอกเล่าเจือด้วยความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจที่ถูกทอดทิ้ง อยู่เหวินเฮาเงื้อเท้าข้างหนึ่งมาได้ก็เตะไปที่ก้นเขาทันทีก่อนจะพูดอย่างโกรธเคืองว่าทำตัวแง่งอนเป็นผู้หญิงไปได้หัดพูดจาให้มันดีๆมีเหตุมีผลหน่อยได้หรือไม่เอามือออกไปซะ ถ้าสิ่งที่ข้าพูดออกไปมีคำไหนที่เจ้าฟังไม่เข้าใจล่ะก็ จงรีบไสหัวกลับจวนของเจ้าไปให้พ้นพ้นหน้าข้าซะ สวีอีพูดด้วยสีหน้าน้อยยอกน้อยใจเป็นที่สุดท่านพูดมาเถิดกระหม่อมจะตั้งใจฟังให้ดี ยิ้มหน่อยอยู่เหวินเฮาใช้มือทั้งสองข้างดึงหน้าเขาพลางจ้องมองเขานิ่งๆไอ้สีหน้าน้อยอกน้อยใจพันนี้ของเจ้าหน้ากระทั่งข้าก็ยังไม่อยากชายตามองให้เสียอารมณ์เลย สวีอีพลันคิดถึงธุรกิจต้อนรับลูกค้าอย่างกระตือรือร้นที่หอฉิน ก็พยายามฝืนเค้นรอยยิ้มออกมาแต่พอในใจคิดขึ้นมาได้ว่าอีกเดี๋ยวเขาก็ต้องแยกจากฝ่าบาทแล้วจึงอดรู้สึกทุกข์ทรมานใจขึ้นมาอีกไม่ได้กระทั่งขอบตาก็ยังแดงก่ำไปด้วย อยู่เหวินเฮาส่ายหน้าท่าทางไม่เอาไหนแบบนี้ทำให้ข้าวางใจเจ้าไม่ลงเลยจริงๆกระหม่อมก็วางใจท่านไม่ลงเช่นกันสวีอีมองเขาตาปริบๆดังนั้นถ้าท่านจะจากไปได้โปรดพากระหม่อมไปด้วยให้กระหม่อมไปอยู่รับใช้ท่านสักครึ่งปีแล้วค่อยกลับมาได้หรือไม่พะยะค่ะ อยู่เหวินเฮาตกใจจนผงะเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าคิดจะให้เจ้าไปอยู่รับใช้ครึ่งปี ท่านอยากให้กระหม่อมไปจริงๆหรือพะยะค่ะจู่ๆสวีอีก็ยิ้มเริงร่ายินดีขึ้นมาถลาเข้าไปคว้าแขนของอยู่เหวินเฮาฝ่าบาทกระหม่อมกับท่านช่างใจตรงกันยิ่งนัก เมื่อคืนกระหม่อมเพิ่งจะคุยกับอาซีเองว่าไม่ว่าอย่างไรก็จะขอร้องให้ท่านพากระหม่อมไปที่นั่นด้วยสักครึ่งปี อยู่เหวินเฮามองเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อนจะว่าไปเรื่องนี้คงไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียว พูดตามตรงเขาไม่ค่อยอยากมีใจตรงกันกับสวีอีสักเท่าไหร่เขาควรมีใจตรงกันกับเจ้าหยวนต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเขากับสวีอีมีใจตรงกัน นั่นย่อมหมายความว่าสิ่งที่เขาคิดจะไร้เดียงสาพอๆกับสวีอีในฐานะฮ่องเต้ซึ่งได้เห็นความผันผวนที่ยากจะคาดเดาทุกรูปแบบในราชสำนักมาแล้ว ในใจเขาย่อมไม่มีความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาอะไรขนาดนั้นหลงเหลืออยู่ ตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเถอะสวีอีถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปข้าก็คงไม่อาจแยกกับเจ้าได้ อันที่จริงทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการไปหมู่ตึกเหมยเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นพวกเขากำลังจะไปจากเมืองหลวงต่างหาก ถ้าเขายังแสดงท่าทางแบบดั้งเดิมของไท่ซ่างหวงออกมาก็พอจะดีหน่อยแต่ถ้าเขามองพวกนางด้วยรอยยิ้มใจดีมีเมตตาหลักก็นั่นแหละจะทำให้รู้สึกหวาดกลัวจนขนหัวลุกชี้ชันได้เลยจริงๆอย่างน้อยดูๆไปแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถูกรบกวนสักเท่าไหร่ล่ะนะ แต่ฮูหยินเหยากลับพูดว่าไม่ต้องสงสารนางเพราะว่านางมีความสุขดีแล้วการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ตัวเองรักไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกภายนอกแท้จริงแล้วมันก็ไม่ได้น่าดึงดูดสักเท่าไหร่หรอก แค่ต้องลำบากเต๋อกุ้ยไท่เฟยแล้วจู่ๆหลงเยเว่ก็พูดโพล่งขึ้นมา ใช่แล้วก่อนหน้านี้ที่ข้าเข้าวังไปน้อมทักทายก็เห็นว่านางดูมีความสุขมากเหมือนกับว่านางเด็กลงกว่าแต่ก่อนนี้เสียอีกผู้หญิงเราน่า พอมีความสุขแล้วก็จะทำให้ไม่ดูแก่เลยล่ะ ฮูหยินเหยายกมือขึ้นมาลูบๆคลำๆใบหน้าของตัวเองในฐานะผู้หญิงที่อายุมากที่สุดในกลุ่มนางรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเล็กน้อย หยวนชิงหลิงใช้ปลายเท้าเตะนางเบาๆไปครั้งหนึ่งก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้มหยอกเย้าว่าเจ้าลูบใบหน้าเหี่ยวๆของตัวเองทำไมน่าเจ้าไม่มีความสุขหรือ หลงเยเว่หัวเราะเยาะนางไม่มีความสุขถ้าไม่เพราะอายุมากแล้วบวกกับขอให้ฮูหยินเท่าสั่งยาคุมกำเนิดให้ข้าเดาได้เลยว่าป่านนี้คงมีลูกคนที่สองคนที่สามกับหุยเทียนไปแล้วล่ะ ข้าได้ยินคนในจวนเล่าว่าพวกเขาพอตกค่ำก็ร่วมขับกล่อมเพลงรักอภิรมย์ไม่เคยขาด พอกลางวันก็หยอดคำหวานให้กันไม่มีแผ่วอายุจนปูนนี้แล้วแท้ๆยังรักกันหวานชื่นขนาดนี้ทำเอาคนเขาอิจฉาแทบตายแล้ว ถุยฮูหยินเหยาหน้าแดงเถือกปากเจ้ามันพูดอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมถึงได้คอยจ้องแต่จะสอดส่องเรื่องบนเตียงของคนอื่นเขาตลอดเวลาน่า พระชายาซุนแสยิ้มมุมปากอย่างชอบใจพูดเรื่องนี้ก็ดีออกนะข้าชอบพูดเรื่องแบบนี้ที่สุดเลยล่ะ แต่จะพูดไป ช่วงนี้พี่รองของพวกเจ้าเพิ่งจะได้ไปเรียน หุบปากเดี๋ยวนี้เลยฟังจนหูด้านชาไปหมดแล้วทุกคนอ้าปากห้ามนางอย่างพร้อมเพรียงตอนนี้บนร่างของพี่รองมีไฝมีแคล่เหมียวแล่นอยู่กี่เม็ดทุกคนต่างก็รู้จนชัดแจ้งแจ่มแจ้งกันทุกซอกทุกมุมแล้ว พระชายาซุนพูดด้วยท่าทางน้อยอกน้อยใจอะไรกันล่ะข้าแค่จะบอกว่าช่วงนี้พี่รองของพวกเจ้าเพิ่งไปเรียนเพลงกระบี่ใหม่ๆมาได้สองสามกระบวนท่าแล้วก็มารำกระบี่ให้ข้าดูในจวนทุกวันเลย แต่ถ้าพวกเจ้าพูดถึงเรื่องนั้นล่ะก็ ช่วงนี้พี่รองของพวกเจ้าก็นับว่าออกแรงหนักไปบ้างเหมือนกัน หรงเยเว่รีบพุ่งเข้าไปปิดปากนางไว้ทันทียายแก่ตันหากลับนี่คิดจะเล่นมุกอ่อยอีกแล้วล่ะสิท่าแตงเก่าเฉาน้ำของเจ้าน่าฟื้นคืนชีวิตกลับมาใหม่ได้นานแค่ไหนแล้วล่ะ พระชายาซุนดึงมือนางออกหัวเราะชอบใจจนตายิบหยีเลยทีเดียว ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ สองพันแปดสิบสอง ในวันที่ห้าของปีใหม่พวกเขาก็เริ่มเก็บข้าวของรอราชสำนักเปิดทำการก็จะป่าวประกาศออกไปว่าจะไปพักฟื้นอาการป่วยที่หมู่ตึกเหมย เจ้าห้าบอกว่ากลับไปครั้งนี้เพราะต้องไปอยู่ค่อนข้างนาน ดังนั้นของที่ต้องนำกลับไปจึงมีเยอะตามไปด้วย แต่แท้ที่จริงแล้วขณะที่กำลังเก็บของก็พบว่าไม่มีอะไรที่ต้องเอาไปด้วยเลยเพราะที่นั่นล้วนมีหมดทุกอย่างแล้วกระทั่งเสื้อผ้าก็ยังไม่จำเป็นต้องเอาไปด้วยซ้ำเรียกได้ว่ามือหนึ่งจูงเจ้าหยวนส่วนมืออีกข้างจูงแม่ยายกลับไปได้อย่างผ่อนคลายสบายใจเลยทีเดียว แต่เพราะตอนนี้เขาก็นับว่าเป็นคนที่มีเพื่อนอยู่ทางนั้นเหมือนกัน ก็สมควรต้องเอาของติดไม้ติดมือไปให้เพื่อนๆสักหน่อย เขาเลือกหยกพกสองสามชิ้นจากในวังออกมาแล้วเอาไปถามเจ้าหยวนว่าเจ้าว่าที่แอนตาร์กติกาจะมีสินค้าพิเศษเช่นนี้อยู่หรือไม่รอให้ถึงตอนที่ข้ากลับไป จะบอกว่ามันเป็นสินค้าพิเศษที่นำกลับมาจากแอนตาร์กติกา หยวนชิงหลิงยิ้มพลางพูดว่าหรือไม่เจ้าก็เอาน้ำแข็งกลับไปสักหลายๆก้อนหรือไม่ก็จับนกเพนกวินกลับไปสักสองสามตัวก็ได้นะ สถานที่ใหญ่โตขนาดนั้นไม่มีหยกเลยหรือเจ้าห้าดูจะผิดหวังลงเล็กน้อยเขาเล่นกับมันพลางพูดว่าเดิมทีข้าคิดจะบอกว่าข้าขุดมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ทั้งยังขัดมันเองกับมือด้วยจะได้แสดงให้ใครๆเห็นว่าข้ามีความสามารถ ต้องทำเองเท่านั้นถึงจะแสดงออกได้ว่าเจ้าจริงใจและมีความสามารถอย่างนั้นหรือข้ากลับคิดว่าถ้าเจ้ากลับไปเลือกของขวัญสักชิ้นขอแค่ตั้งใจเลือกให้ดีๆพวกเขาจะต้องสัมผัสถึงความจริงใจของเจ้าได้แน่ ส่วนเรื่องความสามารถน่าหรือการที่เจ้าสามารถเสร็จสิ้นงานสำรวจในแอนตาร์กติกาได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ก็นับว่ามีความสามารถมากแล้วล่ะ หยวนชิงหลิงรู้สึกมีความสุขมากในตอนนั้นนางคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าเขาจะใช้ข้ออ้างนี้เพื่อจากมาเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับแอนตาร์กติกามากนัก เรียกได้ว่าเพิ่งดูจะสารคดีไปได้แค่ครู่เดียวเดาคร่าวๆแล้วน่าจะดูไปยังไม่ถึงสิบนาทีเลยด้วยซ้ำ แน่นอนว่านางเข้าใจดี ว่าเจ้าห้าจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเพราะการที่คนเราจะใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับคนในท้องถิ่นได้นอกจากมีญาติแล้วยังต้องมีเพื่อนฝูงและบุคคลที่ติดต่อกันทางสังคมด้วย จากนั้นจึงค่อยๆมีชีวิตและอาชีพของตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเขาถึงจะหลอมรวมเข้าด้วยกันได้อย่างแท้จริง เมื่อถึงช่วงราชสำนักเปิดทำการบรรดาขุนนางทั้งบุญและบูได้ยินว่าฝ่าบาททรงมีพลานามัยที่ย่ำแย่งแล้งจำเป็นต้องไปพักฟื้นที่หมู่ตึกเหมยต่างก็เป็นห่วงพระวรกายของฝ่าบาทมากแต่ยังดีที่โสฟูออกมาปลอบใจได้ทันเวลาบอกว่ามีหมออัจฉริยะอย่างฮองเฮาอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงจนเกินไป ขอแค่เขาไม่โหมทำงานหนักขนาดนั้นอีกหรือเอาแต่อ่านติกากับจัดการเรื่องสำคัญทางการทหารทั้งวันทั้งคืนอีกหลังจากพักฟื้นสักระยะเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นได้เอง คำพูดของโสฟูสามารถทำให้จิตใจของผู้คนสงบลงได้เสมอแน่นอนว่าทุกคนรู้ดีว่าทักษะทางการแพทย์ของฮองเฮายอดเยี่ยมแค่ไหนมีฮองเฮาอยู่เคียงข้างฝ่าบาทจะต้องมีพลานามัยที่ดีอย่างแน่นอน อยู่เหวินเฮาไม่อนุญาตให้พวกเขาตามมาส่งเขากับสวีอีทำหน้าที่เป็นคนขับ รถม้าสองคันลากคนทั้งกลุ่มตรงไปยังทะเลสาบจิ้ง ที่ไม่ให้พวกเขาตามมาส่งก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงบรรยากาศแห่งการจากลาเดิมทีนี่เป็นแค่การจากลากันเพียงชั่วคราวเขายังจะกลับมาอยู่อีกทั้งคิดจะกลับเมื่อไหร่ก็จะกลับเมื่อนั้นด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครตามไปส่งเลยเจ๋อหลานตามไปด้วยคนที่อยู่เหวินเฮ่าไม่อนุญาตไม่ได้รวมเจ๋อหลานอยู่ในนั้นด้วย เจ๋อหลานกับมู่หรูกองงกงนั่งอยู่ในรถม้าคันหนึ่ง ส่วนหยวนชิงหลิงกับพ่อตาแม่ยายและพี่ชายนั่งอยู่ด้วยกันในรถม้าอีกคัน ดังนั้นโลกอีกใบที่องค์หญิงพูดถึงไม่ใช่เมืองยมโลกจริงๆหรือพะยะค่ะมู่หรุกงงพยายามเบิกตาจนกว้างเผยให้เห็นท่าทางประหลาดใจ คำพูดประโยคนี้ทำให้เขาตกใจมากคิดว่าตัวเองคงแก่จนไร้ประโยชน์แล้วฝ่าบาทจึงมีพระประสงค์ที่จะพระราชทานความตายให้เขา บนรถม้าองค์หญิงช่วยอธิบายว่าโลกอื่นที่พูดถึงนั่นสรุปแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่ มู่หรุกงงถอนหายใจเฮือกจะสนุกหรือไม่ข้าน้อยไม่ได้สนใจนักหรอก ติดอยู่แค่ว่าไปครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้พบกับองค์หญิงอีก มู่หรุกงกลังเลอยู่ครู่หนึ่งหรือไม่ท่านก็อย่าเพิ่งมาหาก่อนจะดีกว่ารอให้ข้าน้อยดูดู ให้แน่ใจก่อนว่ามันเป็นสถานที่แบบไหนถ้าหากว่ามีอันตรายองค์หญิงก็อย่าไปเลยจะดีกว่า มู่หรุกงกกงสายหน้าเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีที่ไหนปลอดภัยไปกว่าเป่ยถังแล้วเป่ยถังภายใต้การปกครองของฝ่าบาท ผู้คนถึงกับไม่ต้องปิดบ้านตอนกลางคืนไม่มีคนเก็บของที่เจ้าของทำหล่นหายบนท้องถนนไปเป็นของตัวเองไม่มีสถานที่ไหนที่เทียบกับเป่ยถังได้อย่างแน่นอน ใช่หรือไม่ล่ะฝ่าบาทคือฮ่องเต้ที่ดีที่สุดมู่หรุกงงพูดอย่างภาคภูมิใจ เจอหลานหัวเราะเบาๆจงใจแกล้งหยอกเขาถ้าอย่างนั้นแล้วอู่ซ่างหวงล่ะฮ่องเต้เซียนล่ะฮ่องเต้ฮุยจงล่ะแล้วยังมีเสด็จปู่ของข้าอีกล่ะพวกเขาไม่ดีเท่าเสด็จพ่อหรอกหรือ มู่รุกงกกงร้อนตัวขึ้นมาทันทีไม่ใช่เช่นนั้นแน่ทุกพระองค์ล้วนเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถทั้งสิ้น เขาเปิดม่านรถมาแล้วมองออกไปข้างนอก จากนั้นก็หันกลับมาพูดกับเจ๋อหลานว่าแต่ฝ่าบาททรงมีพระปรีชากว่านิดหน่อยแค่นิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้มากมายจนทิ้งห่าง เจอหลานมีความสุขซะจนสุขไปกว่านี้ไม่ได้แล้วกงกงช่างเป็นแฟนตัวยงของเสด็จพ่อจริงๆเดิมที่เจอหลานวางแผนว่าจะไปส่งถึงแค่ทะเลสาบจริง แต่เมื่อเห็นว่ากงกงยังดูมีท่าทางกระวนกระวายใจอย่างมาก นางจึงตัดสินใจไปส่งถึงที่นั่น มู่รุกงงไม่เห็นด้วยแต่เขาไม่สามารถรั้งองค์หญิงที่ดื้อรั้นยิ่งกว่าเขาได้ เมื่อคุณแม่หยวนเห็นดังนั้นก็ยิ้มแล้วหันไปพูดกับหยวนชิงหลิงว่าในที่สุดแม่ก็ได้รู้สักทีว่าทำไมกงกงถึงได้ดีต่อกวาเอ๋อขนาดนี้ใครบ้างล่ะจะไม่เอ็นดูกวาเอ๋อ หยวนชิงหลิงหัวเราะพลางพูดว่าไม่เสียแรงที่กงกงเอ็นดูกวาเอ๋อไปเปล่าๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ